รถส่วนตัวของผมเองนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้ขอตัดใจขายเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะซื้อมาแทบไม่ค่อยได้ขับเลยดีกว่านะครับผมคันนี้เป็นเจ้า PORSCHE PANAMERA อี โฟร์ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ราคาป้ายแดงนะครับเก้าล้านกว่าบาทนะครับเก้าล้านห้าแสนบาทวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัดใจขายเลยดีกว่าในราคาแค่สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าบาทเท่านั้นครับลูกค้าโอ้โหกับเลขไมล์แค่ สามหมื่น โลนะใครอยากได้คันนี้นะครับมาดูกันเลยว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างและมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับผมนะฮะ
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, vai me parar, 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 vai me parar.
เริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่าเป็นโฉม body เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง เป็นตัวไม่ได้ change แล้วนะครับผมนะฮะไฟหน้าจะได้เป็นไฟ พี ดี เอส Plus แบบนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับ config โคมด้านในเป็นสีดำนะครับผมนะฮะแล้วก็กันชนหน้าจะเป็นชุดแต่ง Sport Design มาจากโรงงานแล้วชุดแต่งนี่สวยมากเลยนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หก จุดด้วยและมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าทั้งคันนะครับได้รับการปกป้องจากสติ๊กเกอร์ใสครับเรา wrap ฟิล์มใสให้ทั้งคันเลยนะครับแล้วผมนะครับผมนะฮะล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมยางเบิกใหม่ สี่ เส้นเลยเป็นโยโกฮาม่าแอดแวนนะครับผมต้องบอกว่ายางเบอร์นี้ครับนุ่มแล้วก็เงียบมากด้านหน้าจะเป็น สองเจ็ดห้า สามห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมาพร้อมกับเบรกตัวท็อปสุดคาลิเปอร์หก pot เลยนะครับผมนะฮะนี่ด้านข้างนะครับจะเป็นตัวระบายความร้อนจากจานเบรกนะครับแบบนี้เลยสัญลักษณ์ อี โฟร์ บ่งบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ เป็นไฮบริดด้วยแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับผมนะฮะกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ config ก็เป็นสีดำพร้อมกับริมที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วก็หลังคาแก้ว panoramic ขาดไม่ได้เลยนะครับมือจับตัวนี้ก็ต้อง config เป็นสีดำด้วยนะครับคันนี้จะแต่งออกเป็นโทนนะฮะอ่าดำขาวนะครับผมนะฮะแล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นลาย อาร์ เอส Spider ซึ่งต้อง config มาแล้วก็เพิ่มตังค์มาด้วยนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษกับตัวอื่นคือเป็นตัว Gran Turismo หมายความว่าตัวนี้ท้ายจะคุบๆแบบนี้ท่านสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้หลายใบเลยแล้วก็ไปท่องเที่ยวไป touring ได้ด้วยนะครับผมนะฮะไฟท้าย config มาใหม่เป็นสีขาวนะครับผมต้องบอกว่าไฟท้ายเป็นสีขาวนะเซ็นเซอร์ท้ายมีให้สี่จุดพร้อมกับนะครับท่อ Exhaust ตัวนี้เป็น Sport Exhaust นะครับที่ config มาด้วยนะครับผมนะฮะนี่สำหรับฝาท้ายนะครับก็ตัวนี้นะครับ config ตัวหนังสือ Porsche มาเป็นสีเทานะครับสวยงามมากนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้ทำให้ เดินทางใส่ของสะดวกมากเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับกว้างๆเลยสามารถนะครับมีที่เก็บ สำหรับอาหารนะครับที่มีกลิ่นนะฮะแล้วก็เก็บได้เลยนะครับอย่างนี้แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถ้าเป็นตัว coupe จะใส่ไม่ได้นะครับเป็นตัว Turismo จะใส่ได้สบายเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับผมแล้วก็รถเดิมๆทั้งคันนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่เคยทำสีด้วยนะครับผมนี่ดูก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นเพจตัวถังรถนะครับอยู่ครบเลยครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยฝาท้ายก็เปิดไฟฟ้าสบายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ด้านข้างครับจะเป็นระบบ plug-in hybrid นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะชาร์จได้ด้วยนะครับเราปลดล็อกก่อนนะครับ อย่างนี้ฮะตรงนี้ก็สามารถ เนี้ยชาร์จ ชาร์จเต็มที่สามารถวิ่งได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ทำให้ประหยัดมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้จะเป็น เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง แบตเตอรี่จะเป็น สิบสามจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับผมนะฮะประตูแน่นอนครับ อย่างนี้ครับต้อง soft close นี่ ประตูดูดสี่บานเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ เฟี้ยวๆเลย แล้วก็ภายในต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น Sport Carbon Package ตัวนี้คือนี่ฮะ Platinum Edition นะครับ ตัวนี้เป็น Sport Carbon Package นะครับ ตัวพิเศษเลยภายในจะเป็นงานคาร์บอนแบบนี้จากโรงงาน Porsche เยอรมันนะครับผมนะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นแบบเบาะหนัง Nappa สิบสี่ way ปั๊มหัวหมอนให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ด้านท้ายนะครับนี่ฮะ ด้านท้ายจะเป็นงานคาร์บอน Kevlar ทั้งหมดเลย ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีนะเป็น Sport Carbon Package แล้วก็เครื่องเสียง Bose นะครับผมนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าแผงคอนโซลด้านหลังนะครับ จะมีcontrol แอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่ฮะเท่ๆแบบนี้เลย นะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ก็จะมีที่เสาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยผ้าม่านซันรูฟสามารถเปิดได้จากแถวสองนะครับ แล้วก็งานคาร์บอนแบบนี้ สวยงามมากนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นสปอร์ตอย่างนี้นะฮะเนี่ยทรงสปอร์ตอย่างนี้นะครับผมนะครับนี่ ส่วนเบาะด้านหลังก็จะสามารถพับนะฮะ หกสิบสี่สิบแบบนี้ ให้ท่านใส่ถุงกอล์ฟใส่สัมภาระที่ยาวๆขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างนี้เลยเบาะแถวสองนะครับสามารถพับอย่างนี้ได้เลยสองแถวเลย แล้วก็ใส่สัมภาระยาวๆได้ไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟหรือว่ากระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้เลยสบายเลยนะครับผมนะฮะนี่ส่วนนะฮะด้านหน้านะครับนี่ต้องบอกว่าหน้ามาดูความสวยงามของหน้าดีกว่า ด้านหน้านะครับขายไม่ได้นะฮะตัวนี้เป็น Sport Carbon Package นะครับตัวนี้หน้าจอจะเป็น พี ดี แอล เอส Plus ตัวใหม่แล้ว แล้วก็ Sport Chrono นาฬิกาจะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย ตัวนี้ต้องบอกว่า config มาเต็มเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับผมมีให้ครบแล้วนะครับผมนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับ multifunction ตัว Sport Carbon ต้องบอกว่ามีคาร์บอนที่พวงมาลัยด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นงาน Sport Chrono นะครับผมนะฮะนี่บอกว่าใช้งานง่ายนะครับ หน้าจอใหญ่ นี่ฮะแล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็น อี โฟร์ หรือแม้แต่โหมด Eco นะครับผมนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราก็จะมีนี่ เรื่องของเลขไมล์คันนี้สามหมื่นหนึ่งพันโล ผมแทบไม่มีเวลาขับเลยดีกว่านะครับผมนะฮะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ปีนี้ปี ยี่สิบห้า นะก็ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วนะครับรถไม่ค่อยได้ขับนะครับยังใช้แค่สามหมื่นหนึ่งพันโลเท่านั้นครับลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวไปดูเรื่องของขุมพลังกันดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Porsche คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซี ซี หก สูบ วี หก นะครับกับแรงม้าที่ให้มา สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเพียงพอในการใช้งานแล้ว ภายในใหม่ๆแบบนี้เลยรถไม่เคยแกะนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นบาร์โค้ดด้านนี้อยู่ครบเลยนะครับเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดซื้อรถเราสบายใจได้นะครับเป็นรถส่วนตัวของผมเองนะครับซื้อมาแทบไม่ค่อยได้ขับเลยดีกว่านะครับอ่ะมาฟังราคาดีๆกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Porsche Panamera คันนี้นะครับเป็นตัว Gran Turismo นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โลจากราคาป้ายแดงนะครับเก้าล้านห้าแสนบาท วันนี้เป็นรถส่วนตัวผมตัดใจขายแค่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าบาทเท่านั้นลูกค้าอยากได้คันนี้นะครับ ไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านทั่วไทย และส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยสวนผัก สี่สิบสาม นะครับผมนะฮะอยากได้คันนี้นะครับ ติดต่อมาที่ทางร้านเลยนะครับ ดอกเบี้ยเราเริ่มต้นที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นครับลูกค้านะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ